ต้มหมูสามชั้นนะคะ ก็ใส่ กะ ตะไคร้ใบมะกรูดข่า ดับกลิ่นคาวนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อย ต้มหมูให้สุกค่ะ
เมื่อหมูสุกนะคะ พักให้เย็น เราก็จะหั่นเป็นชิ้นบางๆ ตัวนี้เราจะทำเป็นเครื่องเคียงค่ะ ต้มเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ ให้สุกแล้วก็พักทิ้งไว้ จากนั้นเราก็นำผักนะคะมาต้มต่อให้สุก ผักนี้เราเลือกตามใจชอบเลยค่ะ วันนี้เราเลือกเป็นผักกาดหอมนะคะ เมื่อทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมารวมร่างค่ะ เราจะใช้ ตัวซอสเผ็ดคูณสองนะคะ เราซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตร้อยกว่าบาทนะคะ แต่ว่าใช้นิดเดียว เหยาะลงไปแล้วก็คนให้เส้นบะหมี่นะคะ เข้ากันกับตัวซอส เราสามารถนำซอสไปใช้กับเมนูอื่นๆได้อีกค่ะ เมื่อคนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำผัก ที่ลวกไว้นะคะ มาใส่น้ำมันงาใส่ ซอสปรุงรสนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ งาขาว แล้วก็คนให้เข้ากัน อันนี้เราก็จะไว้สำหรับทำเป็นเครื่องเคียงเหมือนกันค่ะ เมื่อเราเตรียมทุกอย่างพร้อมเสร็จสรรพแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดจานเสิร์ฟกันได้ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเปลี่ยนเมนูบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในแบบง่ายๆนะคะ ทำให้มีสารอาหารครบถ้วนเพิ่มมากขึ้น เพื่อนๆลองทำทานได้นะคะ เมื่อเราจัดจานเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้เวลาชิมกันค่ะ เราจะตา เราจะทานนะคะ เส้นบะหมี่พร้อมกันกับหมูสามชั้น แล้วก็ผักเลยค่ะ ตัวบะหมี่นะคะ เผ็ดใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็หมูนุ่มมีรสเค็มนิดๆ ผักก็รสกลมกล่อมหอมน้ำมันงาค่ะ ทานเพลินเลย เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ทำทานได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอยู่ที่บ้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ